ดีค่ะ วันนี้มาแอบดูพ่อกำนันเก็บพริกกันค่ะทุกคนค่ะ นี่ <laughs> พอดีมาหออยู่หอกับลูกนะคะแล้วเจ้าของหอเขาปลูกพริกทิ้งไว้เขาบอกเมื่อวานว่าเก็บไว้ไปทานนะเพราะว่าทิ้งไว้ไม่มีใครกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะเพราะวันนั้นก็จะเด็ดไป เอาไว้กินที่บ้านนะนี่เยอะเลยนะต้นใหญ่มากเนี่ยเนี่ยแดดแรงเพราะว่า แห้งแดดมันแรงเมื่อกี้ก็รดน้ำไปทีละ นะ เยอะอยู่เนาะ
ครับ
เนี่ยได้เยอะยังกำลังเก็บ
กำลังเก็บได้นิดเดียว
เนี่ย <laughs> พริกต้นใหญ่อ่ะเป็นพริกขี้หนูนะเพราะวันนั้นชอบทำน้ำพริกน้ำปลาอย่างเงี้ยค่ะ ไว้กินกับข้าวนะ ก็มาอยู่หอกับลูกสองวันแล้วค่ะ
สดๆเลย
ก็ทำกับข้าวกินเองอย่างเงี้ย สดๆพริกจ้าพริก <laughs> พริกขี้หนูเนาะ เขาบอกว่าเก็บไปเลยเก็บไปเลยนะเพราะว่าอืมไม่มีใครกินอย่างเนี้ย ปลูกไว้พืชผักสวนครัวอะไรเขาก็ปลูกไปนะคะบอกว่าอยากทำอะไรทำเลยอยากกินอะไรก็กินนะอย่างนี้ค่ะ ตามสบายเลย ได้ พ่อกำนันเลยพ่อกำนันเลยได้พริกไปกินเลยได้มียอดมะขามด้วยนะนี่มะขาม แกงใส่ปลานี่อร่อยมากยอดมะขามอ่อน นี่เลยค่ะ เดี๋ยวก็กลับไปทำกับข้าวที่บ้านเหมือนเดิม <laughs> อยู่ไหนมีความสุขก็อยู่เลย <laughs> เป็นไง เก็บไปยิ้มไป
อยู่ไหนก็ได้กินครับ
อยู่ไหนก็ได้กิน นี่ยอดมะขามเนี่ยซื้อปลาแกงไหมปลา ยอดมะขามอ่อนอ่ะแกงใส่ยอด
อืม
ใส่ปลาปลานิลอะไรอย่างเงี้ยอืม
หอมดี
โอ้พอยัง พอปะ
เนาะ พอแล้วมั้ง
พอแล้วมั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวมากินที่นี่
ค่ะ